สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดนะครับสูตรร้อยครั้งที่1 10ครั้งที่1 10ครั้งที่4 4คงที่ร้อยครั้งที่1 10ครั้งที่1 10ครั้งที่4 4คงที่16พฤศจิกายน67นะครับมาดู1กับ7เป็น8นะครับ8บวก3นะครับก็เป็น11นะครับก็เหลือ1บวก4เท่ากับ5 5ดับมาที่2 5ดับอยู่1ธันวา1ดับมาที่8 1ดับอยู่16ธันวา7ดับมาที่8 7ดับอยู่2มกราคม68 8ดับมาที่2 8ดับอยู่แล้วก็17มกราคม68ได้เลข1เป็นเลขดับหลักร้อยนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ